โอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย เบิ่ง โอ้ย โอ้ย หัวคอเนี่ย ยัวให้อ้ายเกาหลังให้เบิ่ง โอ้ย พ่อกับลูกบ่ต่างกันนะฮะ <laughs> เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เบิ่ง โอ้ย อ้ายสิออกไปเล่นกับอาหลงบ่ หือ โอ้ย มันฮ้อนเด้ล่ะ อ้ายบ่ได้ขยันไปเปิดปิด เปิดปิดให้เด้ ประตูอะนะ อ้าย เฮ้ย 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 มีตัวหนึ่ง โอ้ย มันฮ้อน มันฮ้อน อย่ามาเพื่อกัน โอ้ย โอ้ย ครับผม โอ้ย อ้ายอยากบ่ หือ ไปนอนไสมาเนี่ย หือ โน่ ไปนอนไสมา ฮะ อ้ายถามได้ยินบ่หูน่ะ ไปนอนไสมา โอ้ นอนในบ้าน โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย เบิ่งลูก พ่อลูก เฮ็ดดีๆ ขึ้นดีๆ <laughs> โอ้ย ดู โอ้ย นำคุณ เมื่อยนำเด้ ยกขึ้น ยกขึ้น มาขี่คอซะ เออ น่าหัวขอ ลูกผู้ใดดื้อแท้ ฮะ ลูกโนบ่ หือ อาหลงอยู่เถียง จะไปเล่นกับอาหลง วันนี้ปล่อยอาหลงนะครับ แต่น้องก็ไม่ได้ไปไกลนะฮะ ก็อยู่ในบริเวณเถียงนะฮะ ดู ดู ไปสำรวจ เอ้า ทำไมเราอยู่ตัวเดียวล่ะ ฮะ มานี่มา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เอาไปเล่นอะไรมาเนี่ย ข้างหลังอะดำแท้ฮะ หึ โอ้ย เอานั่งลง นั่งลง โอ้ย เราหิวใช่ไหม โอ้ย ผมหิว เดี๋ยวแม่กำลังมา ฮะ รอแม่นามา อ้าย โอ้ย จมูกไปทำอะไรมาเนี่ย ดูเลยนี่ มันแม่นจมูกหมาบ่เนี่ย ดำหมด เนี่ย อากาศมันร้อนเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาให้ผมด้วยฮะ มันร้อนครับ โอ้ย เอาสิงโตไลออนมาอีกแล้ว <laughs> ออกมานอนกอดนอนทับเลยนู่น โอ้ย เป็นตาฮักแท้บาดเนี่ย ฮะ รู้ความเด้อ โอ้ <laughs> ทำไมเราไม่นอนอะเราอะ ฮะ ไปเล่นกับจูเนียร์ไปผัว ไป จูเนียร์โตกว่าเพื่อนเลยเราเนี่ย ฮะ หืม ลูกหัวขอนี่ อุ้ย อุ้ย ดู ดู โอ้ย จะทำอะไรเราฮะ เบิ่ง หืม ง่ายเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ย อากาศร้อนแม่นบ่ อากาศร้อน ไปเข้าไปในบ้านปะ มาเลยมา มาตากพัดลมมา เร็วๆ มาตากพัดลมมา มาเร็ว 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 มาตากพัดลมมา เร็วๆ ใส่ละพัดลมน่ะ โอ้ย นู่น ลิงนอนสบายเลย อ้าว ทำไมเราเอาสายไฟแบบนี้ล่ะเบิ้ง โอ้ย ลิงควงบ่เนี่ย ฮะ มา ว้าย เบิ้ง อึบ นี่ เย็นเลย เฮ้ย เย็นเลย เดีย บ่เอา บ่ออกให้ ไปเลย บ่ บ่ บ่ออกให้นี่ เบิ่ง เบิ่ง ออกไปเลย ฮะ บ่เอา ข้อยบ่ให้กัดคนตัวอื่น เบิ่ง เบิ่ง บ่ บ่ นั่น ใครบอกให้ดื้อ เอ้า ดู นี่ วิธีการทำโทษ บ่ต้องมาอ้อนเลย เนาะ เอ้ย เอ้ย ใส่ขอบปากนี่แหละนาเดียน่ะ โอ้ย เย็นแล้ว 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 <laughs> อ่ะ เย็นแล้ว เย็นแล้ว อาเจทำไรนะฮะ หืม ครับผม มีอะไรครับ หืม ดู ดูตัวนี้ เอ้ย โอ้ย โอ้ย อาเจนอนทำไรนะ เลี้ยงน้องบ่ หืม นางเป็นเด็กดีหมดเลย แม่บ่อยู่บ้านเนี่ยนะ แม่บ่อยู่บ้านเป็นเด็กดีแล้วแหละ โอ้ย โอ้ย เย็นใช่ไหมเราอะ ฮะ ดูนาง <laughs> พยายามเอาที่ครอบปากออกนะครับ โอ้ย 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 เบิ่ง ดึง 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 โอ้ย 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 ส่วนตัวนี้ก็นอนตากพัดลม เฮ้ย เฮ้ย นั่นเสียงใคร เสียงใครไปเปิดประตูน่ะเบิ่ง ฮะ ว้าย เนี่ย ตัวนี้ก็ขี้ดื้อได้นี่ ตัวนี้นี่ ดื้อป่ะ ดู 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 ดูเพิ่น ฮะ เหมือนเพื่อนเพิ่นเถอะ ฮะ ใครมา ไปดูสิ สมน้ำหน้า บ่ต้องเลย บ่ต้องเลย บ่เอาออกให้ ใครบอกนาเดียดื้อ บ่ บ่ บ่เอาออก ดื้อน่ะ กัดน้อง กัดตัวอื่นเนี่ย แสบเราเนี่ย อันนี้หมาอ่อน อย่าให้ผมออกให้ เอาออกก็เป็นเหมือนเดิม บอกแล้วอย่าทำเขา อย่าทำเขา อ้ายซอยบ่ได้ ตัวไผตัวมันเลย ไปไกลๆ บ่ต้องมาอ้อน บ่ บ่ ไปไกลๆ เลย ไปเลย <laughs> ถีบมาอีก เออ ถีบ บ่ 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 บ่เอาออกให้ เดียดื้อ บอกแล้วบ่ฟัง บ่ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ